ต่อจากนี้ไปเป็นการรายงานข่าวจากศูนย์ข่าวภาคเหนือภูผาฟ้าน้ำจังหวัดเชียงใหม่เจ้า
เจริญธรรมสมดีค่ะ มาพบกับดิฉันพาวรุ้งเพชรกิลัมกับการรายงานข่าวจากศูนย์ข่าวภาคเหนือภูผาฟ้าน้ำจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ สำหรับสัปดาห์นี้ค่ะข่าวแรกเป็นข่าวจากห้องเรียนที่ 4 ภูผาฟ้าน้ำหรือที่เรียกว่าชมรมมังสวิรัติแห่งประเทศไทยสาขาเชียงใหม่ค่ะ ก็ได้มีการจัดการประชุมสรุปงานประจำเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ เมื่อวันพฤหัสบดีที่ 16 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2555 ชาวชุมชนห้องเรียนที่ 4 ภูผาฟ้าน้ำ หรือชมรมมังสวิรัติแห่งประเทศไทยสาขาเชียงใหม่ ได้มีการประชุมสรุปงานประจำเดือนกุมภาพันธ์ นำโดยอาจารย์หนึ่งสมณะบินบนถีระจิตโตเป็นประธาน ซึ่งในที่ประชุมก็ได้มีการรายงานว่าช่วงนี้บรรยากาศของร้านค่อนข้างอบอุ่น เพราะมีลูกค้าทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติมาใช้บริการเป็นจำนวนมากกว่าช่วงที่ผ่านมาค่ะ ค่ะมาพบกับข่าวที่2นะคะ เป็นข่าวจากลานาอโศกค่ะ ซึ่งในทุกๆของวันเสาร์นะคะ ก็จะมีผู้อายุยาวค่ะ มาร่วมกันทำบุญ นี่ก็เป็นชิ้นงานชิ้นหนึ่งนะคะ ซึ่งคุณตาท่านหนึ่งค่ะ ก็ได้ทำให้กับวัดหรือลานาอโศกไว้ใช้งานนะคะ ซึ่งการทำความสะอาดก็ทำได้ง่ายนะคะ แล้วก็พอเหมาะพอมือด้วยนะคะ ห้องเรียนที่ 3 ภูผาฟ้าน้ำหรือลานาอโศก ในทุกวันเสาร์จะมีผู้อายุยาวและผู้ที่สนใจฟังธรรมรวมกลุ่มกันมาร่วมกันฟังธรรมและถวายภัตตาหารแก่สมณะ และรับประทานอาหารร่วมกันเป็นกิจกรรมที่ทำให้เกิดความสามัคคีแก่หมู่กลุ่มญาติธรรมชาวเชียงใหม่เสมอมา และทุกวันศุกร์ถ้าไม่มีเหตุการณ์แทรกคุณลุงแก้วมาลูนหนึ่งในสมาชิกญาติธรรมผู้อายุยาวชาวเชียงใหม่ก็จะมาพักค้างที่ห้องเรียนที่ 3 เพื่อร่วมกิจกรรมในเช้าวันเสาร์ขณะเดียวกันก็ยังได้ใช้ฝีมือหัตถกรรมที่ชำนิชำนาญผลิตไม้กวาดทางมะพร้าวเพื่อใช้สอยภายในวัดด้วยวันนี้ทีมงานข่าวจะพาไปคุยกับคุณลุงแก้วมาลูนกันค่ะว่าท่านคิดอย่างไรที่มาทำไม้กวาดให้วัดใช้ฟรีๆค่ะแถมยังสอนลูกๆหลานๆให้รู้จักวิธีทำไม้กวาดทางมะพร้าวด้วยค่ะ แนะนำเจ้า
แก้วมาลูน
แก้วมาลูนแม่นะเจ้าตาอายุเท่าไหร่เท่าใดแล้วเจ้าปีนี้
88
88แล้วโอ้โหแล้วตายังอย่างอยู่เจ้า
เราไม่กวาด
ไม้กวาด แล้ว
ทางภาคเหนือเป็นเรียกว่าสลัด
สลัด อ๋อตาจะยับไปอย่างเจ้า
ก็มาอยู่วัดก็ทำบุญไปอันกะ
<laughs> ทำบุญเนี่ยเจ้า
แต่งทำบุญ
แล้วตาเนี่ยแต่งได้วันละเท่าใดเจ้ากี่ด้าม
โอ้ห่างตานี่ ถ้า เขามีอย่างสักอย่างตั้งใจแปลงนี่นะมันจะได้การเดียวเลย
เจ้า
แต่เป็นหญ้าอย่างอีหญ้าเล่นไป ต้องขึ้นอย่างมันนัก
เจ้า
คือว่าโอ้ทำงานเอาบุญไปนะ
<laughs> ค่ะน่าประทับใจมากเลยใช่ไหมคะกับคุณตาแก้วมาลูนค่ะถึงแม้จะมีอายุมากแล้วนะคะแต่คุณตาก็ได้ใช้เวลากับชีวิตอย่างมีคุณค่าแล้วก็เป็นบุญอยู่เสมอๆค่ะ สำหรับข่าวสุดท้ายก็เป็นข่าวจากชุมชนดอยรายปลายฟ้าจังหวัดเชียงรายค่ะ ชุมชนดอยรายปลายฟ้าขอแจ้งเลื่อนอบรมการดัดแปลงแผงโซลาร์เซลล์โดยอาจารย์มันภักดีและคณะ จากการประชุมประจำเดือนมกราคม พ.ศ. 2555 ทางชุมชนดอยรายปลายฟ้าจังหวัดเชียงรายได้มีมติจัดให้มีการอบรมการดัดแปลงแผงโซลาร์เซลล์และพลังงานทดแทนยามวิกฤตโดยอาจารย์มันภักดีและคณะในวันที่ 16-19 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2555 แต่มีข้อขัดข้องทำให้ยังไม่สามารถจัดได้ตามกำหนดเดิมเนื่องจากคณะวิทยากรยังคงติดภารกิจทางชุมชนดอยรายปลายฟ้าจังหวัดเชียงรายต้องขออภัยท่านผู้สนใจที่ทำให้ไม่สามารถรับการอบรมได้ตามกำหนดเดิมได้จึงขอแจ้งเลื่อนเวลาการอบรมจากเดิมไปเป็นวันที่ 22 ถึง 24 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2555 ที่จะถึงนี้ท่านที่มีความสนใจยังสามารถติดต่อขอเข้ารับการอบรมได้ฟรี ซึ่งท่านผู้ที่จะเข้าร่วมการอบรมหากมีแผงโซลาร์เซลล์เก่าหรือที่แตกหักชำรุดแบตเตอรี่รถยนต์เก่าแบตเตอรี่มอเตอร์ไซค์เก่าแบตเตอรี่โทรศัพท์มือถือที่หมดอายุแล้วก็สามารถนำไปประกอบการเรียนได้พร้อมทั้งนำเครื่องใช้ส่วนตัวและเครื่องนอนของตนเองไปด้วย กรุณาแจ้งรับการอบรมฟรีได้ที่ชุมชนดอยรายปลายฟ้า โทร 053 700 504 053 700 504 หรือที่คุณน้ำนวลดินโทร 084 616 0357 4 616 0357 ส่วนวันพรุ่งนี้วันอาทิตย์ที่ 19 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2555 ขอเชิญญาติธรรมดอยรายปลายฟ้าไปร่วมประชุมประจำเดือนกุมภาพันธ์ในเวลา 12 นาฬิกาโดยพร้อมเพรียงกันค่ะ สำหรับการรายงานข่าวจากศูนย์ข่าวภาคเหนือ ภูผาฟ้าน้ำจังหวัดเชียงใหม่ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ ขอเชิญท่านผู้ชมกลับไปยังสถานีหลักได้เลยค่ะ เจริญธรรมสมดีค่ะ